สวัสดีครับ เช้านี้เราก็ มาออกกำลังกายกัน ใน ตื่นเช้ามาก็ต้องออกกำลังกายอย่างนี้แหละครับ เพื่อสุขภาพที่ดี อ่า อันนี้ปั่นบนเทรนเนอร์ครับออกกำลังกายบนเทรนเนอร์ ไม่ได้ออกวิ่งครับ อ่าเพราะบรรยากาศไม่เอื้ออำนวยครับ อย่างนี้เราก็ต้องมา ปั่นอยู่บ้านครับ ที่บ้านก็จะมีเครื่องออกกำลังกาย หลายอย่างครับ ทำเบลบ้าง ยกน้ำหนักบ้าง ลู่วิ่งไฟฟ้าบ้าง ลงทุนเพื่อสุขภาพพูดง่ายๆนะครับ เรา <coughs> ดีกว่า หาเงินมาแล้วเอาไปให้หมออ่า เพราะฉะนั้น เราต้อง รักษาสุขภาพให้อยู่เราให้นานที่สุด ง่ายๆครับ องค์ประกอบของร่างกายอย่างแขนขาทุกส่วน ขานี่มันเป็นสิ่งที่พาเราไป ไปได้เดินเหิน สะดวกสบาย แขน ยกสิ่งของจับนู่นจับนี่ใส่เสื้อผ้า อ่า อ่าอีกสักหกโมงนี่ก็จะ ไปปั่นครับ ทุกวันนี้ปั่นครับ เอาแต่เหมาะสมกับร่างกาย นี่ก็ปั่นห้าสิบกิโล เมื่อก่อนนี่เป็นร้อยครับ ไกลๆไปทั้งวัน แต่เมื่ออายุมากขึ้นแล้วก็ เพราะเพื่อนก็กลุ่มแล้วก็ ปั่นเร็ว แต่อย่างเสื้อมาก็ปั่นเร็ว อันนี้ก็ปั่นกับเพื่อน ในกลุ่ม ด้วยกัน อ่า ก็ปั่น ห้าสิบกิโล เช้าเช้าละห้าสิบ ถ้าเย็นมาฝนตกเราก็ หลังจาก ทำงานบ้านอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็มาปั่นบนเทรนเนอร์ ตอนนี้ก็ ดีๆก็ไปจ็อกกิ้งวิ่งในสวนสาธารณะ เพื่อความ นี่แหละครับอันนี้เป็น กิจวัตรประจำวันทำให้เป็นกิจ มันก็จะชินไปเองครับวันไหนไม่ได้ปั่นเนี่ยก็โอ้หงุดหงิด อารมณ์ไม่กระปี้กระเป๋า สมองไม่เปิด ร่างกายก็ มันมวลกล้ามเนื้อมันก็จะเต้นเตือนเรา ตุบตับตุบตับเลย เพื่อที่จะให้เรา ออกกำลังกาย นอนขี้เกียจไม่ได้ ผมนี่ส่วนมากจะไม่ไม่ชอบพักผ่อนถ้าไม่นอนกลางวัน ดูทีวีดู ดู อินเทอร์เน็ตดู เฟซ คุยกับไลน์กับเพื่อนบ้าง ไม่นอนกลางวันนี่ผมไม่ไม่ ไม่ชอบนอนกลางวัน เพราะว่าถ้านอนตอนกลางวันเนี่ย มันเห็นแต่ เพลียมากๆนี่ครับ อันนี้คือ เราก็จะได้ เลือด ก็จะได้สูบฉีด กระตุ้น ให้เรา ทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวขึ้น เหมาะสมกับวัยของตัวเองมีอายุเยอะเราก็ต้องใจอย่างนี้แหละครับ อ่า ปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์ วิ่งบนลู่ไฟฟ้าบ้าง อ่า อะไรดีก็ไปวิ่งสวนสาธารณะบ้าง แล้วแต่โอกาส แต่ปั่นจักรยานนี่ทำ ทำเป็นประจำ หรือ หรือออกกำลังกายเป็น เป็นกิจวัตรประจำวัน อ่า อ่าแล้วเช้ามานี่ก็เสร็จแล้วก็ต้อง งานบ้าน งานหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบเพราะว่า เขา แต่งตั้งให้แล้ว งานบ้านเขาแต่งตั้งให้แล้ว ตั้งแต่ ปลดเกษียณมา ก็แต่งตั้งไว้ให้เลย หน้าที่ที่รับผิดชอบ ก็คงตลอดไปแหละครับงานบ้านเนาะ อันนี้ครับ อันนี้คือภารกิจหลัก พอได้งานแล้วก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เทรนเนอร์เราจะเอาความเหนื่อยความเร็วความ เบาก็ได้ครับ เราจะปั่นขึ้นเนินแบบนี้เราเอา เอาเหนื่อยไว้เอาหนักไว้ อย่าหนักไว้ นะครับ ครับ ก็สำหรับ เช้านี้ ก็ คงไม่มีอะไรมากครับครับ มาฝาก เอฟ ซี พี่น้อง ที่ตื่นเช้าเรามาปั่นออกกำลังกายกันนะครับ ครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ ก็จะ ขอ เดี๋ยวอีกหกโมงกว่านี่เขา หกโมงก็เพื่อนก็จะมารับไปปั่น ระยะทางนะครับ นะครับ ต้องขออนุญาต การเรียนก็ต้องจิบน้ำไปด้วยนะครับ อย่าให้หิวถ้า ถ้าพักเราก็จิบน้ำไปได้เลย อันนี้ ไม่ใช่กาแฟนะครับ ผมไม่กินผมไม่ดื่มกาแฟ ผมจะดื่มน้ำน้ำน้ำอุ่น แต่น้ำเปล่านะแต่ต้องอุ่น แต่ไม่ใช่ร้อนนะครับน้ำอุ่นนะฮะ นี่เช้ามา สอง แก้วใหญ่นี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ สวัสดีนะครับ สองวันเช้า เนี่ยการรถเป็นตะแก่มไหมนี่ <laughs>